ถ้าเรารู้แค่แบบ 4 ข้อนี้ เราจะเป็นคนหนึ่งที่แบบรีวิวขายแบบขั้นเทพนะคะ ขายแบบขั้นเทพขายได้แบบมืออาชีพเลย ถ้าเรารู้ 4 ข้อนี้นะคะ คือสิ่งที่ลูกค้าอยากรู้ สิ่งที่ลูกค้าสงสัย สิ่งที่มันเป็นปัญหาเขา หรือตอนนี้เขากำลังเจอปัญหาอยู่ และ 4 นะคะ คือความต้องการที่แท้จริงของเขาว่าจริงๆแล้วว่าเขาต้องการอะไร อย่างเช่น ต้องการให้งานดีขึ้นไหม ต้องการให้เงินดีขึ้นไหม ต้องการมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นไหม ต้องการเป็นที่ยอมรับมากขึ้นไหม แล้วสิ่งที่เขาได้รับจากสินค้าเราได้รับผลลัพธ์จากสินค้าเราเนี่ย มันทำให้ชีวิตของเขาอ่ะ มันงานดีขึ้น ชีวิตดีขึ้น ขายดีขึ้น เงินดีขึ้น ความรักดีขึ้น ความสัมพันธ์ดีขึ้นไหมนะคะ ถ้าเราสามารถพูดโน้มน้าวได้อะครูแก้วบอกเลยว่าทุกคนจะขายง่ายมาก สมมติว่าครูแก้วจะขายสกินแคร์ตัวหนึ่ง รักษาสิวผิวหมองคล้ำในหัวของลูกค้า ถ้าเราตอบอันนี้ได้เราจะทำคอนเทนต์ได้ง่ายมากนะคะ มันดีจริงไหม สินค้าตัวนั้น ครีมตัวนั้นมันดีจริงไหม แล้วใช้ยังไง ใช้แล้วมันดียังไงกับชีวิตเขา นั่นคือสิ่งที่เขาอยากรู้ใช่ไหมคะ ต่อมา 2 คือสิ่งที่เขาสงสัย สงสัยว่ามันใช้ดีจริงหรือเปล่า มันเห็นผลหรือเปล่า ฉันจะถูกหลอกอีกหรือเปล่า ฉันใช้มาเยอะมากแล้วนะ ไปลองสินค้าหลายตัวแล้ว แต่ว่าทาแล้วสิวฉันก็ไม่หายสักที หน้าฉันก็ยังหมองคล้ำอยู่เลย หน้าฉันก็ยังแบบ ดูไม่มีสง่าราศีอยู่เลย ฉันจะโดนหลอกอีกไหมอ่ะ แล้วซื้อไปแล้วมันคุ้มกับฉันไหมอ่ะ นี่คือสิ่งที่เขาสงสัยนะคะ ให้เราเขียนออกมาเป็นข้อๆ ข้อๆ ข้อๆ แบบนี้ เราจะรู้เลยว่าลึกๆแล้วอ่ะ ลูกค้าเขามีข้อโต้แย้งหรือเขามีคำสงสัยอะไรอยู่ในหัวของเขา ถ้าเรารู้ในเรื่องนี้เราจะแบบเหมือนเข้าไปนั่งในใจเขาเลยนะคะ ปัญหาที่เขากำลังเจออยู่ตอนนี้คือสิ่งที่ สิว ที่เขาเป็นสิวที่เขาหน้าหมองที่เขาหน้าคล้ำเนี่ยผลกระทบในชีวิตของเขาตอนนี้มันคืออะไร มันกระทบเรื่องงานเขาไหม หรือมันมีผลกระทบต่อความมั่นใจของเขา เวลาที่เขาออกหน้ากล้อง หรือว่าเวลาที่สมมติว่าลูกค้าออกหน้ากล้องเนาะ หรือว่าเป็นพนักงานออฟฟิศเป็นแม่ค้าทั่วไปอะ แล้วหน้าเขาเป็นสิว หน้าเขาแบบว่าสิวหัวช้างเป็นหนอง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขารู้สึกขาดความมั่นใจ แฟนก็ยังไม่อยากมองหน้าอย่างเงี้ย ลูกก็ไม่อยากมองหน้า เพื่อนก็ไม่อยากมองหน้า คุยกับใครเขาก็พยายามเลี่ยงหลบหน้าเราตลอด มันทำให้เรารู้สึกขาดความมั่นใจ มันใช่ปัญหาของเขาจริงๆไหมในเรื่องนี้นะคะ หรือผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของเขาอย่างเงี้ย อ่ะ แค่สิวอะ สิวเม็ดนึงอะ สิวเม็ดนึงขึ้นตรงนี้ ขึ้นตรงนี้ หรือขึ้นตรงเนี้ย แล้วเป็นสิวหัวช้างอย่างเงี้ย เราต้องไปนั่งคุยกับลูกค้า แล้วต้องไปนั่งทำงาน ไปเจอเพื่อนร่วมงาน เจอเพื่อนล้อบ้าง เจอลูกค้าไม่สนใจบ้างอะไรอย่างเงี้ย มันมีผลกระทบกับเขายังไง เราต้องมองให้ออกนะคะ ว่าคนที่เขาแบบเป็นสิวอะ นั่นแหละ คือเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความรักความสัมพันธ์ เรื่องความมั่นใจ นั่นคือสิ่งที่มันกระทบต่อชีวิตของเขา ถ้าเรารู้อันนี้ปุ๊บทีเนี้ยเราค่อยมาขยี้นะคะ นี่คือปัญหาที่เขาต้องเจอลึกๆแล้วจริงๆ ไม่ใช่แบบฉันเป็นสิว ปัญหาฉันคือเป็นสิวไม่ใช่นะคะ มันจะต้องมีอะไรที่มันลึกกว่านั้น แล้วมันทำให้ขยี้แผลให้เขารู้สึกเจ็บจี๊ดมากกว่านั้นนะคะ ก็คือเรื่องนี้แหละนะคะ และสิ่งที่เขาต้องการจริงๆคืออะไร ไม่ใช่แค่ว่าต้องการให้สิวหายอย่างเดียว โอเค สิวหายอะใช่ อยากให้หน้าใสอะใช่ แต่ลึกๆแล้วอะเวลาที่เราจะบิ้ว เวลาที่เราจะโน้มน้าวแบบรีวิวแบบขายแบบป้ายยานะคะทำให้ปิดการขายได้ง่ายอะสิ่งที่เราจะต้องรู้คือความต้องการที่แท้จริงของเขาลึกๆแล้วอะเขาอยากให้งานดีขึ้น อยากให้เงินดีขึ้น อยากมีความรักที่ดีขึ้น อยากมีความสัมพันธ์กับครอบครัวกับแฟนที่ดีขึ้นนะคะ หรืออยากเป็นที่ยอมรับของสังคมของเพื่อนมากขึ้น เพราะเวลาที่เราหน้าใส หน้าสวย หน้าดี หน้าไม่มีสิว หน้าเกลี้ยงเกลา หน้าผ่อง หน้าออร่า มันก็จะยังไง เพื่อนก็จะทัก เพื่อนก็จะชมว่า เธอไปทำอะไรมา ทำไมเดี๋ยวนี้สวยขึ้นนะ อะ ความรู้สึกเป็นไง รู้สึกแบบ เออ ฉันก็นะ ฉันก็ใช้ครีมตัวนี้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะคะ มันจะรู้สึกแบบว่ากรุ้มกริ่มกรุ้มกริ่มในหัวใจนิดนึง นั่นแหละ มันคือคนน่ะต้องการอยู่แค่นี้ งาน เงิน ความรัก ความสัมพันธ์ งาน เงิน ความรัก ความสัมพันธ์ และเป็นที่ยอมรับของสังคม ถ้าเรารู้ในอันเนี้ยนะคะ 5 อย่างเนี้ย ความต้องการลึกๆของจริงๆของลูกค้า ไม่ว่าเราจะขายสินค้าอะไร เราจะขายน้ำหอม เราจะขายครีม เราจะขายอาหารเสริม เราจะขายเครื่องสำอาง เราจะขายเสื้อผ้า ของพวกนี้มันแฝงไปด้วยสิ่งนี้ทั้งนั้นนะคะ ขายรถยนต์ก็ยังแฝงไปด้วยการยอมรับเลย เป็นที่ยอมรับของสังคมนะคะ เห็นไหม ทุกคนเก็ตไหม ใครเก็ตพิมพ์เก็ตนะคะ